มาเก็บนะครับมุมสูงมุมสวยนะครับของบ้านเกาะครก สลามทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ทุ่งนาแม่บัวนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเก็บนะครับมุมสูงมุมสวยนะครับของ บ้านเกาะครกนะครับซึ่ง เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่3นะครับตำบลเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับที่มี อาณาเขตนะครับหรือว่าบริเวณเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนานะครับและก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นหมู่บ้าน นะครับ ซึ่งหมู่3ของตำบลเทพาเนี่ยก็จะมี2บ้านเล็กๆนะครับนั่นก็คือ บ้านเกาะครกนะครับและก็บ้านผู้หมากนะครับ หมู่3นะครับก็จะมีมัสยิดนะครับอยู่2หลังนะครับ บ้านเกาะครกเนี่ยก็จะมี มัสยิดนะครับอีกหลังหนึ่ง นะครับ ซึ่ง พื้นที่นะครับทางภูมิศาสตร์นะครับของบ้านเกาะครกเนี่ย ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับนั่นก็คือ มีท้องทุ่งนานะครับที่ สามารถนะครับทำนา ได้นะครับปีละครั้ง นะครับส่วนใหญ่คนที่นี่เนี่ย ก็จะ มีอาชีพนะครับทำเกษตรกรรมนะครับมีการกรีดยาง ทำนา นะครับแล้วก็มีการค้าขาย มีอาชีพรับจ้าง ซึ่งถือได้ว่านะครับธรรมชาติที่นี่ ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะครับไปด้วย แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับและก็ ท้องทุ่งนาที่ยังคงอุดมสมบูรณ์นะครับ มีปลานะครับซึ่ง สิ่งที่เป็นตัวดัชนีชี้วัดนะครับของความอุดมสมบูรณ์นะครับที่นี่ นั่นก็คืออะไรครับท้องทุ่งนา ที่ยังมีปลาและก็มี นกนะครับมาจับปลากินปลานะครับเป็นอาหาร นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับมุมสูงมุมสวยบ้านเกาะครกนะครับ หวังว่าคงถูกใจนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ